สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสำหรับครั้งนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเสียงเดินทางได้อย่างไรตอนที่2นะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูเบญจวรรณหรือครูนิ่มและอาวี่นะคะ ที่จะพานักเรียนไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ มาเรียนรู้วิทยาศาสตร์สนุกๆไปด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่อาวี่คะเรียนสนุกสนุกอย่างเดียวไม่พอนะคะ อาวี่จะต้องฝึกคิดแล้วก็ฝึกตั้งคำถามที่ตัวเองสงสัยด้วยนะคะ อย่างคราวที่แล้วจำได้ไหมคะว่าอาวี่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรของตัวกลางของเสียงคะจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ครับ อาวี่สงสัยว่า นอกจากน้ำแล้ว ยังมีอะไรเป็นตัวกลางของเสียงได้อีกบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ สงสัยแบบที่อาวี่สงสัยหรือเปล่าคะว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางใดได้อีกบ้าง เดี๋ยวครูนิ่มจะพาไปทำกิจกรรมเพื่อตอบคำถามนี้กันค่ะ สำหรับกิจกรรมในบทเรียนนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไร แต่เป็นตอนที่2นะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองอ่านจุดประสงค์ หรือทำเป็นคิดเป็นตรงนี้ก่อนสักครู่นะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดประสงค์เดียวกับตอนที่1ที่ผ่านมาที่นักเรียนเรียนไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือมีแก้วพลาสติกนะคะ เส้นเอ็น ลวดเสียบกระดาษ แล้วก็มีหมุดสำหรับเจาะค่ะ ถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์กันไว้แล้วนะคะ ก็ทำกิจกรรมไปด้วยกันเลยค่ะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถหาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ก็ดูการทำกิจกรรมจากวิดีโอ แล้วก็คิดแล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไรกันดีกว่าค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะได้ใช้เวลาในการอ่านดูค่ะว่า วิธีการทำกิจกรรมนี้เนี่ยจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อย่างไร สังเกตอะไรบ้าง แล้วก็ต้องบันทึกผลอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถ อ่านทำอย่างไรนะคะบนจอนี้ได้เลยค่ะ ระหว่างที่อ่านนะคะ สามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็มากดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ นักเรียนอ่านทำอย่างไรกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาสรุปขั้นตอนวิธีการทำกัน อันดับแรกเลยเราต้องประกอบโทรศัพท์ขึ้นมาจากแก้วพลาสติกนะคะ2ใบเชื่อมกันด้วยเส้นเอ็น ใช้สำหรับพูดแล้วก็ฟังเสียงนะคะ โดยกิจกรรมนี้จะต้องช่วยกันทำ2คนนะคะ สลับกันเป็นผู้พูดกับผู้ฟัง ทีนี้นักเรียนพอจะบอกได้ไหมคะ ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยจะต้องยืนห่างกันเท่าไหร่ ได้ไหมคะ อาวีคิดว่ายังไงคะ
ทั้งสองคนยืนห่างกัน4 เมตรครับ
เอ๊ะแล้วอาวีคะ ผู้พูดเนี่ยจะต้องพูดอย่างไรกับผู้ฟังคะ แล้วการพูดแต่ละครั้งเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะ
ผู้พูดจะต้องพูดค่อยๆ ให้ผู้ฟังไม่ได้ยินเสียงก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็พูดค่อยๆแบบเดิมอีกครั้ง แต่ต่างกันตรงที่ครั้งนี้จะพูดผ่านโทรศัพท์จากแก้วพลาสติกครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งขณะที่ผู้พูดพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์จากแก้วพลาสติกนะคะ ผู้ฟังก็ต้องฟังด้วยค่ะว่าได้ยินเสียงผ่านจากตัวโทรศัพท์มาหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกผลด้วยค่ะ เอ๊ะ แต่มีสิ่งที่จะต้องเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นเอ็นที่ขึงอยู่ระหว่างแก้วทั้งสองใบเนี่ย จะต้องทำให้เป็นอย่างไรเสมอคะอาวี่
อ๋อ เราต้องทำให้เส้นเอ็นตึงตอนพูดผ่านโทรศัพท์ครับ
ใช่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ที่ดึงเส้นเอ็นให้ตึงอีกครั้งนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเส้นเอ็นแล้วก็แก้วพลาสติกนะคะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องพยากรณ์แล้วก็บันทึกว่าเส้นเอ็นกับแก้วพลาสติกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วผู้ฟังเนี่ยสามารถได้ยินเสียงผ่านโทรศัพท์หรือไม่จากสถานการณ์3แบบ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าสถานการณ์3แบบนี้เนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร บอกได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองถามอาวี่กันดูนะคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
อาวีตอบได้ครับ ทุกสถานการณ์จะต้องพูดค่อยๆ ผ่านโทรศัพท์ที่เส้นเอ็นตึงครับ แต่ต่างกันตรงที่ขณะที่พูด ในสถานการณ์แรก เอามือแตะเบาๆที่เส้นเอ็น สถานการณ์ที่ 2 ให้ใช้มือจับเส้นเอ็นให้แน่น และสถานการณ์สุดท้าย คือตัดเส้นเอ็นให้ขาดครับ
ถูกต้องเลยค่ะอาวี่ย้ำเลยนะคะว่าขณะที่เราสังเกตกิจกรรมเนี่ยนักเรียนจะต้องพูดผ่านโทรศัพท์ค่อยๆเนี่ยตลอดเวลานะคะ แล้วอีกอย่างที่จะต้องย้ำก็คือนอกจากจะต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเส้นเอ็นแล้ว นักเรียนจะต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแก้วพลาสติกด้วยนะคะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมอยากให้นักเรียนดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการบันทึกผลค่ะ นักเรียนคนไหนมีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านก็สามารถกดพักวิดีโอแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยมากดเล่นวิดีโอต่อค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ก็ดูจากวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ และอย่าลืมบันทึกผลกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตการทำกิจกรรมไปกันแล้วนะคะ บอกได้ไหมคะว่าแก้วพลาสติกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
ตอนที่พูดผ่านโทรศัพท์ แก้วเกิดการสั่นครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะได้ผลการสังเกตแบบเดียวกับอาวี่ไหมคะ ก็ใช้มือสัมผัสกับแก้วโดยตรงเลย ก็จะรู้สึกว่าแก้วเกิดการสั่น ทีนี้ครูจะให้นักเรียนได้พยากรณ์แล้วก็บันทึกการพยากรณ์ค่ะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเส้นเอ็นแล้วก็แก้วพลาสติกอย่างไร แล้วก็เราจะได้ยินเสียงพูดผ่านโทรศัพท์หรือไม่ เมื่อเราพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ แล้วเราใช้นิ้วนะคะ แตะที่เส้นเอ็นเบาๆ แล้วก็จับเส้นเอ็นให้แน่น และสุดท้ายนะคะ เราตัดเส้นเอ็นให้ขาดค่ะ นักเรียนบันทึกการพยากรณ์ในแบบบันทึกตามความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ โดยสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อน แล้วถ้าบันทึกเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ นักเรียนน่าจะพยากรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนิ่มจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์ของตัวเองค่ะว่าเป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดไว้หรือเปล่า สำหรับนักเรียนที่ดูกิจกรรมจากวิดีโอนี้นะคะ ครูนิ่มจะมีการติด กระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ ไว้ที่เส้นเอ็นเพื่อเป็นตัวช่วยในการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเส้นเอ็นให้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนลงมือทำกิจกรรมนี้เองที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้นิ้วแตะเส้นเอ็นเบาๆ แล้วก็สังเกตได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ นักเรียนและอาวี่สังเกตการทำกิจกรรมไปกันแล้วนะคะ น่าจะบันทึกผลกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวครูจะให้อาวี่เนี่ยลองนำเสนอผลการสังเกตนะคะ นักเรียนลองดูค่ะว่าผลการสังเกตของอาวี่เนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากของนักเรียนหรือเปล่า อาวี่ลองนำเสนอเลยค่ะ
ได้เลยครับ ผลการสังเกตของอาวี่เป็นแบบนี้ครับ ขณะพูดค่อยๆ ผ่านโทรศัพท์ แก้วเกิดการสั่น แล้วพอใช้มือแตะเบาๆที่เส้นเอ็น เส้นเอ็นก็สั่นครับ แล้วอาวี่ได้ยินเสียงพูดครับ แล้วพอพูดผ่านโทรศัพท์แล้ว ใช้มือจับเส้นเอ็นให้แน่น แก้วและเส้นเอ็นไม่สั่นครับ แล้วอาวี่ก็ไม่ได้ยินเสียงครับ แล้วสุดท้ายพอพูดผ่านโทรศัพท์ พร้อมกับตัดเส้นเอ็นให้ขาด แก้วก็ไม่สั่นครับ แล้วอาวี่ก็ไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ดูผลการสังเกตของอาวี่ไปกันแล้ว นักเรียนสังเกตได้แบบเดียวกับอาวี่หรือเปล่า ถ้าใครได้แบบนี้นะคะ แสดงว่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สำหรับนักเรียนนะคะที่ดูกิจกรรมจากวิดีโอนี้เนี่ย จะไม่ได้ใช้มือแตะที่เส้นเอ็นเบาๆนะคะ แต่นักเรียนก็สามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเส้นเอ็นได้ โดยดูจาก แผ่นกระดาษที่ครูนิ่มติดไว้ใช่ไหมคะ ซึ่งจากการสังเกตนะคะ ก็จะพบว่าแผ่นกระดาษสั่นระหว่างที่พูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ แสดงว่าเส้นเอ็นนั้นสั่นค่ะ แต่เมื่อเราจับเส้นเอ็นให้แน่นขณะพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ แผ่นกระดาษจะไม่สั่น นั่นก็แสดงว่าเส้นเอ็นไม่สั่นนั่นเองค่ะ และผลการสังเกตของนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างกับการพยากรณ์ก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างคะ เอาละค่ะ เรามาถึงช่วงที่จะให้นักเรียนได้ตอบคำถามกันแล้วนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนอ่านคำถามตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองตอบกันดูด้วยตัวเองก่อนนะคะ โดยนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่อตอบนะคะ แล้วเมื่อตอบเสร็จแล้วก็มากดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ นักเรียนน่าจะตอบคำถามทุกข้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ เมื่อเราพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์นะคะ โดยใช้มือแตะที่เส้นเอ็นเบาๆ กับจับเส้นเอ็นให้แน่นเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเส้นเอ็นและการได้ยินเสียงเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ ไม่น่าจะยากนะคะ คำตอบก็คือจากผลการทำกิจกรรม เมื่อเราแตะเส้นเอ็นเบาๆนะคะ เราจะพบว่าเส้นเอ็นสั่น และเราก็ได้ยินเสียงผู้พูดด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจับเส้นเอ็นให้แน่น เส้นเอ็นจะไม่สั่นค่ะ และเราก็จะไม่ได้ยินเสียงผู้พูดด้วย นักเรียนคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
อาวี่คิดว่าตอนพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ เส้นเอ็นสั่นทำให้เสียงเคลื่อนที่ผ่านไปถึงผู้ฟังได้ แต่พอมือจับเส้นเอ็นแน่นๆ เส้นเอ็นจะไม่สั่น เสียงก็เลยเคลื่อนที่ผ่านเส้นเอ็นไม่ได้ ผู้ฟังก็เลยไม่ได้ยินเสียงครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ อาวีอธิบายได้ละเอียดมากเลย คราวนี้พอเราตัดเส้นเอ็นให้ขาด นักเรียนจะได้ยินเสียงผู้พูดไหมคะ แล้วเพราะอะไร ตอบได้ไหมคะ อาวีคิดว่ายังไงคะ
ถ้าไม่มีตัวกลางของเสียง เสียงก็จะเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้ครับ ผู้ฟังก็เลยไม่ได้ยินเสียงครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย นักเรียนก็น่าจะตอบกันได้แบบที่อาวีตอบนะคะ เวลาเราตัดเส้นเอ็นให้ขาดแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงผู้พูดเลย เพราะว่าไม่มีตัวกลางของเสียงที่เสียงจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนตอบคำถามไปกันครบทุกข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนิ่มจะให้นักเรียนได้วิเคราะห์แล้วก็อธิบายค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ย เสียงเคลื่อนที่จากผู้พูดไปถึงผู้ฟังที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโทรศัพท์ได้อย่างไร จะให้เวลาคิดสักครู่นะคะ โดยนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อคิดกันก่อนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำกันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปนี้กันเลยค่ะ ขณะที่ผู้พูดพูดผ่านโทรศัพท์ เสียงจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศที่อยู่ในแก้ว ทำให้อากาศในแก้วสั่นต่อๆกันไปจนถึงแก้ว แก้วก็จะสั่นตามไปด้วยค่ะ แล้วพอแก้วสั่นก็จะทำให้เส้นเอ็นสั่นต่อเนื่องกันไปจนถึงแก้วฝั่งของผู้ฟังนะคะ ทำให้แก้วเกิดการสั่นตามไปด้วย การสั่นนี้ก็จะส่งต่อไปยังอากาศที่อยู่ในแก้ว ทำให้อากาศเกิดการสั่นจนถึงหูของผู้ฟังค่ะ การสั่นอย่างต่อเนื่องกันไปของตัวกลางของเสียงทั้งหมดนี้ ก็ทำให้เสียงเคลื่อนที่จากผู้พูดไปยังผู้ฟังได้นั่นเองค่ะ ถ้าตัวกลางของเสียงหยุดสั่นแบบที่เราใช้มือจับเส้นเอ็นให้แน่น เสียงก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้นะคะ ทีนี้นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าเมื่อเราพูดค่อยๆผ่านโทรศัพท์ ตัวกลางของเสียงในกิจกรรมนี้คืออะไรบ้าง ไม่น่าจะยากนะคะ ติ๊กตักติ๊กตัก บอกได้ไหมคะ คำตอบก็คือตัวกลางของเสียงในกิจกรรมนี้มีได้ทั้งอากาศ แก้วพลาสติก แล้วก็เส้นเอ็นค่ะ อาวี่เห็นไหมคะว่าจากกิจกรรมตอนที่2เนี่ยตัวกลางของเสียงสามารถเป็นอย่างอื่นก็ได้นอกเหนือจากน้ำที่เราเรียนกันมาแล้วในตอนที่1ใช่ไหมคะ
จากกิจกรรมนี้ อาวี่รู้แล้วครับว่า ตัวกลางของเสียงเป็นอะไรก็ได้ที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งจากกิจกรรมทั้ง2ตอนเนี่ย ตัวกลางของเสียงสามารถเป็นได้ทั้งอากาศ ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊ส หรืออาจจะเป็นน้ำ ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว รวมถึงแก้วพลาสติกกับเส้นเอ็นก็สามารถเป็นตัวกลางของเสียงได้ค่ะ ซึ่งเส้นเอ็นกับแก้วพลาสติกนี้ก็มีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ทีนี้ครูนิ่มก็จะชวนนักเรียนแล้วก็อาวี่คิดกันต่อค่ะว่า ตัวกลางของเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คืออากาศใช่ไหมคะ การที่เราพูดคุยแล้วก็ได้ยินเสียงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงมีการถ่ายโอนพลังงานมาให้อากาศ อากาศก็เลยมีการสั่นต่อๆกันไปจนถึงหูผู้ฟังจนทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียง แล้วทีนี้ถ้าเราไม่มีอากาศล่ะคะ คิดว่าจะได้ยินเสียงไหมคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ทุกคนน่าจะตอบกันได้ว่าถ้าไม่มีอากาศ ก็ไม่น่าจะได้ยินเสียงถูกไหมคะ แต่เอ๊ะนักเรียนและอาวี่ไม่เคยอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศหรือที่เรียกว่าสุญญากาศมาก่อนใช่ไหมคะ ก็อาจจะไม่เชื่อค่ะที่ครูนิ่มบอกว่าถ้าไม่มีอากาศเป็นตัวกลางของเสียงแล้ว เราจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะอาวี่
อาวี่ยังไม่เชื่อครับครูนิ่มต้องมีหลักฐานมาให้ดูก่อนนะครับ
โอ้ได้เลยค่ะ แต่เราจะหาสถานที่ที่ไม่มีอากาศหรือที่เป็นสุญญากาศบนโลกเนี่ยก็ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวครูนิ่มจะพานักเรียนแล้วก็อาวี่ไปดูวิดีโอที่เรามีการสร้างบริเวณที่ไม่มีอากาศหรือสุญญากาศขึ้นมานะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ จากรูปนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่เราสร้างขึ้นมาให้ไม่มีอากาศหรือที่เป็นสุญญากาศนะคะ มีลักษณะเป็นครอบแก้วซึ่งมีกระดิ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ข้างในนะคะ และนอกจากกระดิ่งแล้ว ข้างในครอบแก้วนี้ก็มีอากาศอยู่ด้วย เอ๊ะ นักเรียนคิดว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้ข้างในเนี่ยมีอากาศน้อยลงเรื่อยๆคะ เราก็ต้องอาศัยเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะที่อยู่ข้างๆตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นตัวที่จะทำหน้าที่สูบเอาอากาศจากภายในครอบแก้วออกไปค่ะ จนในครอบแก้วนั้นมีลักษณะเป็นสุญญากาศนั่นเองค่ะ ครูจะให้นักเรียนและอาวี่นะคะ ลองฟังเสียงกระดิ่งกันค่ะ ตั้งแต่ก่อนเริ่มเปิดเครื่องสูบอากาศ แล้วก็ระหว่างที่เปิดเครื่องสูบอากาศนะคะ ไปสังเกตกันเลยค่ะ เราดูวิดีโอกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอธิบายได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไร ตอบได้ไหมคะ ไหนอาวี่ลองตอบให้ครูนิ่มชื่นใจหน่อยสิคะ
พออากาศในครอบแก้วน้อยลงเรื่อยๆ อาวี่เริ่มไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ จนสุดท้ายไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ก็คงเป็นเพราะไม่มีอากาศที่เป็นตัวกลางของเสียง เสียงก็เลยเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้ครับ เห็นกับตาแบบนี้แล้วอ่ะ อาวี่เชื่อแล้วล่ะครับ
เก่งมากค่ะอาวี่แบบนี้ที่เรียกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ แต่เอ๊ะ นักเรียนคะ อาวี่คะ มีที่ไหนอีกนะที่ไม่มีอากาศ ใบให้ใบให้ อยู่ข้างบนนู้น
อาวี่รู้แล้ว อวกาศใช่ไหมครับ
โอ้โห ตอบได้รวดเร็วทันใจมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ นอกโลกหรือในอวกาศจะไม่มีอากาศอยู่นะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราไปอยู่ในอวกาศ เราจะได้ยินเสียง เช่นพวกเสียงระเบิด เสียงอุกกาบาตชนดาวแบบนี้ไหมคะ อาวีคิดว่ายังไงคะ
เอ๊ะ แต่วันก่อนที่อาวีดูหนังอีกเรื่อง เกี่ยวกับผจญภัยในอวกาศ อาวีได้ยินเสียงระเบิดในอวกาศตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ
อาวี่เนี่ยชอบดูหนังจริงๆเลยนะคะ แถมยังชอบดูหนังที่ตื่นเต้นอีกด้วย คราวที่แล้วก็ดูหนังที่มีปลาฉลามมาว่ายป้วนเปี้ยนกับนักดำน้ำใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยอาวี่ก็ยังชอบดูหนังของการผจญภัยในอวกาศด้วย ว่าแต่นักเรียนเรียนมาแล้ว อาวี่ก็เรียนมาแล้วนะคะ เราจะได้ยินเสียงระเบิดตุ้มต้ามแบบในหนังเนี่ย ได้จริงๆหรือเปล่าถ้าเราอยู่ในอวกาศคะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
เอะ จากที่เราเรียนมาแล้ว ต้องไม่ได้ยินเสียงแล้วครับ เพราะว่าไม่มีอากาศเป็นตัวกลางให้เสียงผ่านได้ครับ
มั่นใจใช่ไหมคะ เปลี่ยนคำตอบไหมคะ นักเรียนเห็นด้วยกับอาวี่ไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยเนี่ยปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ที่อาวี่อธิบายมาถูกต้องเลยค่ะว่า ถ้าไม่มีตัวกลางของเสียง เราก็จะไม่ได้ยินเสียงค่ะ แล้วที่เราได้ยินเสียงระเบิดตุ้มต้ามในหนังในการ์ตูนเนี่ย เขาใส่เพื่อให้ต้องการให้หนังเนี่ยเกิดความตื่นเต้นเร้าใจเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วครับ
จากกิจกรรมทั้งสองตอนนะคะ จะสามารถสรุปเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียงได้ว่า เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังหูของผู้ฟังได้ ต้องอาศัยตัวกลางของเสียงค่ะ เช่น อากาศ น้ำ แก้วพลาสติก แล้วก็เส้นเอ็น ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊ส ของเหลว และของแข็งค่ะ การสั่นของตัวกลางของเสียงทำให้เสียงเคลื่อนที่ไปได้ แต่ถ้าไม่มีตัวกลางของเสียง เสียงก็จะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้ฟังไม่ได้ค่ะ ก็จะทำให้ผู้ฟังไม่ได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ เราได้สรุปผลการทำกิจกรรมของตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 ไปกันเรียบร้อยแล้วนะคะครูนิ่มก็อยากให้นักเรียนได้ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดโดยการดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อฉันรู้อะไรมาลองตอบกันดูนะคะ สำหรับครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเสียงกันอยู่นะคะ โดยถ้าเกิดใครสามารถหาไม้บรรทัดพลาสติกแข็งได้ก็สามารถเตรียมกันไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วคราวต่อไปก็จะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ วันนี้ครูนิ่มและอาวี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ
ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆดูไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ใบงานที่คุณครูแนบไปนะคะ เสร็จแล้วให้ส่งในไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย